อันนี้ฟังซื่อๆโธ่ซุ่มมัน
เอา
พอครับ
ว่าสิซื้ออีดอกบ่ทันมันบ่ซื้อพอเป็นผู้ขายเนาะเขาก็
เอา
ล่าสุดพ่อให้เพิ่นตัวใดออกครับ
บ่อยากซื้อน่ะ
ค่ะ
ล่าสุด
มัน
ข้อยนึกว่าเจ้าบ่ใส่
หกหนึ่งเลยเหรอ
หกหนึ่งเลย
เนี่ยหกหนึ่งเลย
อืมถึงว่าเอฟซีสายบน
หกกับหนึ่งซิ่งกันออก ซุ่มวิ่งทั้งหกทั้งหนึ่งเนาะได้ติดหมด
ค่ะ
ครับ
เก้ากับศูนย์วิ่งบนบ่ทันก็วิ่งหมด
อืม
ผลผู้ละร้อย
โอ้ได้ สองสามเด้งนะครับเนาะ
ได้หมดเนี่ย
แสดงว่าไอ้ผู้ที่เขา
ตามที่จริงอยากลงอยู่ได้มั้ยเลขสี่คู่อยากอยากลงหมดหกหนึ่งนี่มันเป็นเลขอันเท่าอีหยังล่ะอยู่ทั้งทั้งอันนี้ล่ะ
เออ อืม ที่พ่อพิจารณามาอยากลงอยู่
หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดกับแปดนี่ล่ะว่าซั่นละว่ามันคือสิบ่มีว่าซั่นเถิดของตัวเพิ่นอยากอันนั้นจักหน่อยนะมีตาราง
ค่ะ ค่ะ
มันออกมามันบนไปติดน้ำหน้าที่เป็นว่าเก้าเจ็ดซั่นดอกบ่ให้ มันเป็นตัววงอยู่นะห้อยหลายทั้งมวลให้หลายก็
ค่ะ เดี๋ยวนะ
คันบ่ถือก็เสียเงินหลาย
ใจเย็นๆพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะคะผู้ใดเข้ามานะคะ
อืมเย็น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 
นี่พอใช่
ผู้ใดที่เข้ามาก็
แต้มเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
สามารถคอมเมนต์มาได้
เนื้อมันเก้าหกเหรอ
นี่พอใช่ให้เห็นอยู่บ่ล่างมันศูนย์หกหกสามห้าหนึ่งเด่นหก
อ่า เพราะว่า ซุ่มเล่นแต่สามตัวนี่
ครับ
ง่ายหมดเนาะตัวละห้าร้อยก็มีเนาะผู้ลางคนก็บ่เข้าใจว่า
อ่ะเป็นสถิติเก่า
อืม
ผิดซั่นดอกคันยามมันผิด
ของพ่อชัยนะครับ อ่ะ
มันบ่อันนั้นเนาะ
ผู้ใดยังบ่มีโชคกับพ่อชัยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สู่ต่อไหมเด้อครับเด้อ
<laughs> สู่ต่อทุกงวด
ครับ แต่ว่าเด็กเด่นเนี่ยเป๊ะนะพ่อเนาะเด่นหก
อืม
อ่ามิกบนก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งบ่
ค่ะ
บนโอ้ในแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันติด
แม่นครับแม่น
อืม
มันสิคั่วปานตากเมื่อมื้ออื่นว่าซั่น
เนาะ บ่ โอ้กำลังสิถามอยู่ว่ามีปลาบ่ให้เพิ่น
ป้า ตัวใหญ่คักเนาะ
อืมมันสิคั่วตากแห้ง
จ้ะ สะอ่อนไหมเนาะพ่อ
ก็พอได้
อ่ะสำหรับแนวทางพ่อชัยนะคะ
ต้มหัวแต่มันเนาะ
งวดที่ผ่านมาพ่อให้เด่นหกล่าง
อืม
แต่ว่าจับคู่น่ะ จับไปบ่ฮ
ผิดไปบ่ถึง
จับไปบ่ถึง จับหกศูนย์หกสามแล้วก็ไปห้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะห้าหนึ่งนี่กันไว้ว่าอยู่เอาเด่นหกพ่อคืออันอันนี้หาหนึ่งคือพ่อเรากันไว้ให้
อืม มันมันเป็นเลขอันหกกับหนึ่งนะเลยหนึ่งมันเลยติดห้าติดหก
ค่ะ
หมาขาด
แต่ว่าพ่อก็
เขาเลี้ยงกันควายเลี้ยงงัวตัวเป็นเลี้ยงหมาซั่นโอ้ย
มากไปมากมันเนาะ
มักไผมักมัน
สามตัวสี่ตัวเด้
แต่สำหรับพ่อ
จ้ะ
ขายตัวละ
ใช้นี่ดับนี่เอาอยู่คักเนาะพ่อเนาะ
ดับกับห้ามหนึ่งท่วมมาซื้อดอกมันเลยอยู่จักหน่อย
<laughs> โอ้แต่ว่าเลขดับนี่สุดยอดเลยแหม
ถ้ามันบ่ท่วมก็ห่วย
คันเซียนกันซีมานี่ล่างนี่ขาไก่กินฮอดขนติ
วางซั่นแล้วมันก็มันก็บ่มาอีหลีอยู่ บ่มีฮอดหกตัวเนาะ ถ้าหาบ่ประกันหรอวะ
เอา งวดเมื่อกี้พ่อว่าจะใดก็สี่บ่มา
หากับ สี่มันบ่มา
ถ้ามา
เออขาไก่กินฮอดขนหมดแล้วมันมา
บ่มาอีหลี
ดับเอาอยู่
<laughs> มันบ่มาเนาะ
ดับสนิท
ดับล่างนะครับเนาะ
สี่กับหาอืมดับบนหา
หาดับบนสี
ค่ะ
เออ
ดับด่าง
แต่พ่อเลาก็ว่าอยู่ว่า
ก็ย้านอยู่กันย้านสี่ไปเป็นบนจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ย้านหามาเป็นลางเลยมาใส่หาหนึ่ง
สรุปก็คือ
มันบ่เดินอีหลีบัดหา มันบ่เดินนะ
สี่ดับล่างห้าดับบนดับ
ดับสนิทเลยคันเป็นจั่งซี้
บ้านนี้ก็บ่ว่าสนิทดอกงวดนี้ก็ได้ก็ไปคือเก่าหั่นล่ะ
สนิท
อืม
ไม่มาจริงๆบัดนี้งวดนี้ดับตัวใดน้อ
เอาเอาเริ่ม จังเอาสุดท้ายโลดอัน
เออเอา
หือ
ดับมัน
ดับเอาไว้
ดับบ่พอ
จังเอา
สุดท้าย เอาไว้สุดท้าย
รอรอพี่น้องรอ
<laughs> เฝ้าดับก่อนเลยเลย
เอฟ ซีทำ
เออ เอาเอาอันนั้นล่ะวะ
ตอนนี้มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับอย่าเพิ่งไปใส่นะครับเรามาฟังเด็กดับของคุณพ่อ
อืม <laughs>
คุณพ่อชัยด้วยกันนะครับ
เอาล่ะโอ้ยห่าเมื่อยดับดับแล้วพัน
<laughs> อ่ะเข้าเจ้าสนใจเลขดับได้นี่พ่อ
ดับมานี่กูก็เงือดคือกันล่ะบัดนี้ว่าอีกนี่งวดรุ่นมันมันบ่แน่นี่เลขอยู่อันเขาบ่ทันปั่นเนาะเขาบ่ทันเฮ็ดเด้
ค่ะ
เด่นจะได้พ่องวดนี้
เออ มันเลขสี่ตัวเนาะ
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวติให้ตัววงมันให้ไหม
เด่นหก
หกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปดเก้า
อืมเลขเลขสี่คู่เลขสี่ตัวยาวไปเลย แต่ว่ามันก็บ่อันไอ้ตรงอันนั้นปานใดดอกตรงปกปานใดดอก ไอ้ตรงปกมันก็ มันก็มีจับนอกนำนะ
ค่ะ
อ่า
แสดงว่างวดนี้เด็กจะมาสูงสูงกว่า
จักแล้วมันก็ลงไปใส่ตัวต่ำก็ได้เด้ซุมมัน
อ๋อครับ
มาผิดย้อนลูกลูกเลขอันนั้นซื่อเด้ เลขเพิ่นนี่เอามาใส่เนาะ
ครับ
นี่ลูกชายเพิ่นว่ามั่นใจมั่นคักขนาดนี้ สอง สาม สี่หายพุดท่านดอกบ่ให้
พอสำหรับแนวทางสองตัวให้ตัวใดเนี่ยครับ
สองตัวบนเนาะ
จะคู่ครับ
สี่คู่
สี่คู่
บ่ให้อันละหลายดอกบนนี่เอาสี่คู่ล่าง สี่ห้าคู่จังซี่
ครับ บนนะครับนี่เนาะ
บน สี่คู่เอา สองสาม
อ่าพอเด็กเรียนพอจะมาหก
มันมันคนละอันเด้นี่เออ
บอกครับ
สองสาม เลขบนน่ะมัน เลขบนน่ะมันสองกับสี่นะ ว่าเพิ่นบน อันนั้นยิ่งเป็นเป็นลางคือ ทั่วไปนะ อ่าสี่สอง สี่สอง เจ็ดสี่
มาก่อนอย่ามันดัง
บ่ย้านแหละมันดังอีหลี
แม่น <laughs>
เจ็ดสี่แปดสาม โอ้นั่นเห็นบ่หม้องนั่งมันบ่ดีปานใดแต่ว่า
ข้อยถูกเลขพี่น้องออกแน่นอน
เออแม่นล่ะแม่นล่ะ
ไปพ่นหมากะเฮา
ออกแล้ว
เอาล่างล่าง
มานี่เตียงกะหัก
ล่างเหรอครับ
โอ้
น้ำหนักหลาย
ล่าง
ออกแน่นอน เอาเอา
หกห้า
ล่างหกห้า
เก็บปากเก็บปากพี่น้อง
เออ ล่างหกห้าเราหกห้าเก้าห้าหมวดใดมันคืออันคืออันแท้
อะไรพ่อ
แล้วก็เลขอันนี้ละ
เด็กตัวนี้ละเตี้ย
<laughs> เอเก้าสองล่างนี่
พ่อชัยนะคะเอฟ
แล้วก็
ซี
เจ็ดสอง
เอาแขนนี่งวดนี่พ่อ
เออเอาเอาไปของมันเลยมันยังไงเอาเอา
ค่ะ
งามแท้
ทุดท้ายแปดห้า
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกแปด
แต่ว่างวดนี้พ่อให้บ่หลายตัวเด้อ
ให้
เป็นบน
สังเกต
ก็ก็
ล่างเป็น
ดี
ก็คือว่าหลายอยู่นะซ้ำนี่
ล่าง
ๆค่ะ
อันสามตัวเอาวะ
ครับ เอาอยู่ครับ
ถือยังได้หลายเนาะ
ค่ะ
จากชุดพ่อ
สองจุด
สองชุดพ่อเนาะ
เอ่อหกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
เออ
เฝ้าเขียนวันที่ไว้โพด
เออ
ก็เป็นหยังหรอกครับแล้วสิเอ่อบอกทางเอซี่หรอก มันอยู่หิมหิมๆนี่เด้อสามตัวเดียว
เอาเอารถ
ครับ
นำเนื้อเห็นรถมันมีอยู่อีกคู่หนึ่งสามหาสอง
สามห้าสอง
เออ
จังหน่อยพอว่ามีเลขกันนี่จะไปเขียนหม้องใด
บ่บ่กันเอามีเท่านั้นล่ะ นอกจากมือสุดท้ายมือนั่นพุ่นละ
อ่า
มันมีเพิ่ม
ครับ
ตัวหนึ่งหรือสองนี่ล่ะ
มือสรุปเนาะครับเนาะ
เลขล่าง
เอาเอาซ้ำนี่แหละน้อยๆแค้น
แต่ว่างวดนี้เลขแนวทางของพ่อชัยหน่อยโตเด้
ทำนี่ เราเดินไปหลายหลายมันก็
มีเท่านี้บ่คะพ่องวดนี้
มันพลาดเสียดายเงินมีเท่านี้ล่ะ
งวดนี้มีเท่านี้เด้อพี่น้อง
ๆเอาวงกลมเอฟซีนะพ่อหาวงกลมตัวไหน
วงกลมเลขล่างเก้าห้า
ครับ เด็กล่างนี่เก้าห้า
เออเก้าห้าเจ็ดสองเก้าสองมีอยู่สามตัว
เก้าห้า เจ็ดสองเก้าสอง
นั่น
เอา
เอาซุมนี้ล่ะ
ครับสามตัวแล้วครับ
ไอ้สามตัวสามตัวนั่นหกเจ็ดสี่
มากที่สุด หกเจ็ดสี่หาอยู่มองดินนี่เด้อสามตัว
วิ่ง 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 โอ้วิ่ง
อันนี้กันครับติดเป็นไตไว้สามตัวเอาตีกรอบไปให้ก็ได้
เลขวิ่งตัวใดเน้นตัวใดพอเลขวิ่ง
หก
วิ่งมันล่างนี่มันเก้ากับเจ็ด
อืม
เอาโลดเอาไปตามนั้นนั่นตามวงอันนั้นไปโลดเอาโลดบ่ต้องไปเอาอีกนะญาติมันหลาย
ส่วนสองโตวของเทิงพ่อเน้นตัวใดพ่อมักตัวใดจ้ะ
ทั้งตัวบนนั้นมีเจ็ดสี่กับสี่สอง
เจ็ดสี่กับสี่สอง เอา วันนี้
เต็มหน้ากระดาน
มันก็แยกให้เยอะ
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
เอฟซีเบิ่งดีๆ
อยากซื้อก็
ก็แล้วแต่มัก
เนาะค่ะ
ซื้อเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งแล้วก็ชอบบ่ชอบก็พิจารณาเอา
ผู้บ่ซื้อก็อยากซื้อเอา คันบ่อยากซื้อก็ผ่านไป
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทาง
มันบ่ได้ยากเลย
ขึ้นจังไรพ่อยกขึ้น
อืมจำนี่บ่
โอเค เขาจะได้เบิดทุกคนซูมเอาเด้อพี่น้อง อ่ะซูมเอาซูมเอาผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอ
แยก บนแยกล่างนะคะ ข้างบนน่ะมีสี่หางสี่คู่
บนจากล่าง สี่หาง
ข้างล่างน่ะมีหาคู่หาหาง ส่วนสามตัวมีอยู่แค่สองหาง
เออ
เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขพ่อชัยงวดนี้นะคะ
แคปหน้าจอนะคะ
เขาก็คือเต็มเขาก็คือเต็ม
อ่ะหมุนมาจากหน่อยเนี่ยก็ นั่นละบัดนี้เห็นชัดเจนนะครับ
บ่เข้าก็คือ
ขึ้นจังไรพ่อยกขึ้น
อืมจำนี่บ่
โอเค เขาจะได้เบิดทุกคนซูมเอาเด้อพี่น้อง อ่ะซูมเอาซูมเอาผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอ
แยก บนแยกล่างนะคะ ข้างบนน่ะมีสี่หางสี่คู่
บนจากล่าง สี่หาง
ข้างล่างน่ะมีหาคู่หาหาง ส่วนสามตัวมีอยู่แค่สองหาง
เออ
เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขพ่อชัยงวดนี้นะคะ
แคปหน้าจอนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ